จะพาไปเดินป่าจ้ะ
Die meisten der Opfer starben,
มาจ้ะไปเลยจ้า
andere
ไปเลยจ้า ถึงแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยววันนี้มาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะ อยู่ตรงนี้จ้าทุกคนวันนี้ ดูนี่จ้ะทุกคนแผนที่ นี่จ้ะเนาะ เขาก็จะมีแผนที่ ให้ดูแบบนี้นะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะอันนี้ก็ อีกอันหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ของเก่า นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนพรขึ้นมาข้างบนนะจ๊ะเนาะ ลมแรงมากๆเลยจ้ะ ดูจ้ะทุกคน ป่าจริงๆจ้ะ ดูจ้ะแม่น้ำลำธารเขา ตามป่าก็จะอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ ข้างบน เมื่อกี้นี่ที่ปอนขึ้นไปนะจ๊ะอันนี้ปอนลงมาข้างล่างแล้วนะจ๊ะเนาะป่าจริงๆจ้ะ กำลังจะเข้าป่าแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีทางสองทาง อันนี้ทางขึ้นข้างบนนะจ๊ะเนาะ
Na, grün-rot ist aber gut.
ไปกันเลยจ้า ปีนเขายังไม่ทันไรเลย เหนื่อยแล้วจ้ะทุกคน ขึ้นมาแป๊บเดียวเองจ้ะ ดู ช่วงอากาศไม่ดี ไม่ได้ออกมาเดินแล้วจ้ะเนาะ นานๆออกมาค่ะนี่หอบเลยจ้ะ ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วยกันแล้วจ้ะเนาะ โควิดก็หนีเข้าป่านี่แหละจ้ะ ป่าเขาลำเนาไพร ป่าจริงๆจ้ะทุกคนดู พอร้อนแล้วนะจ๊ะเนาะ ถอดเสื้อแล้วจ้ะร้อน ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจ้ะ เลยจะมาเดินป่าเดินเขาก็อย่างนี้นะจ๊ะเนาะ แต่ก็สดชื่นจ้ะสดชื่นมากเลย ฟังเสียงนกไปนะจ๊ะเนาะ พรก็จะถ่าย เป็นบางช่วงนะจ๊ะเนาะ ให้พี่น้องทุกคนได้เห็นนะจ๊ะเนาะ ป่าแถวบ้านพรไม่มีหรอกจ้ะ ต้องขับรถมาเป็น 30 นาทีนะจ๊ะเนาะครึ่งชั่วโมง ถ้าไปไกลกว่านั้นก็ประมาณ 45 นาทีหรือไม่ก็เป็นชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะถ้าอยากออกมาเดินป่าก็ อย่างนี้แหละจ้ะทุกคนเนาะ ดูจ้ะ เขาก็จะสวยมากๆนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีทางเดินนะจ๊ะเนาะเราก็จะคอยดู สัญลักษณ์นะจ๊ะเนาะนี่จ้ะ เดี๋ยวพรจะให้ดู นี่จ้ะทุกคน เขาก็จะมีบอกแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะเราก็คอยดูแผนที่ด้วยเนาะจ๊ะเนาะว่าเราจะเดินไปทางไหนจ้ะ ขึ้นอีกแล้วจ้ะ <laughs> เมื่อกี้นี้ลง <laughs> เมื่อกี้นี้ลงนี่ขึ้นอีกแล้วจ้ะ ดูจ้ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงจ้ะ หลังจากที่เดินมาได้ สักพักแล้วนะจ๊ะเนาะ จะพักกันจ้ะ พักแป๊บหนึ่งจ้ะกินอาหารแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เสบียงอาหาร <laughs> ดูว่ามีอะไรมา เนี่ยจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคน เป็น ขนม ขบเคี้ยว ช็อกโกแลต ผลไม้ นี่จ้ะ ผลไม้พอเอาผลไม้ใส่กระปุกมาด้วยนะจ๊ะเนาะก็จะมีแอปเปิลมีองุ่นแล้วก็มีลูกแพรเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ มีอันปอกเปลือกก็ไม่ปอกเปลือกจ้ะ จ้ะทุกคน ขนม เขาไม่นั่งกันจ้ะ พอนั่งคนเดียว ในป่าเขาจะมีที่ มีเก้าอี้ให้นั่งเนาะจ้ะเนาะมีโต๊ะ ให้ ไว้ นั่งพักหรือกินอาหารเนาะจ้ะเนาะ มาเดินป่าแต่ละที่ก็เตรียมความพร้อมเนาะจ้ะเนาะ เขาพากันเดิน เสียงหมาเห่า ถ้ากินแต่อาหารเช้ามาเนาะจ้ะเนาะ เรามาเดินป่าก็จะหิวอย่างนี้แหละจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องเอาของมากินเนาะจ้ะเนาะ เป็นกระปุกเลย กินลูกแพรแล้วมากินแอปเปิลเปรี้ยวจ้ะ กินพอหายหิวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดินต่อจ้ะ พอนั่งก็หนาว ลมมาแล้วก็หนาวจ้ะ เก็บของจ้ะทุกคน ไปต่อ โอ้ โอ้ เอา ก็จะพกอย่างนี้แหละจ้ะ น้ำ ขนม เนาะจ้ะเนาะ ผลไม้ ไม่มีขนมปัง เอามาแค่นี้ อยู่ในป่าก็แบบนี้แหละจ้ะ ไม่มีแก้วนะจ๊ะเนาะ ยกขวดดื่มเลยจ้ะ เอาไปจ้ะทุกคน ไปต่อ ดูเห็นไหมนี่ กระเป๋า
Gib mir.
โอเคจ้า เขาจะมีที่นั่งให้แบบนี้นะจ๊ะเนาะ ตามป่าจ้ะ อิ่มแล้ว เดินต่อ ขึ้นมออีกแล้วจ้ะ ขึ้นมอ <laughs> ทุกคนฟังรู้เรื่องไหม มอ ขึ้นเนินอะจ้ะ <laughs> ดูทุกคน ขึ้นมอ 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 ดูนะ ดูทางเนี่ย ดูจ้ะ ต้นไม้ต้นไหลเขาเนาะ ไฟไหม้กำลังผลิเลยจ้ะ เป็นคุณเพิงจ้ะ ลูกสาวก็มอง บอกให้ถ่ายวิดีโอให้ ไม่อยากถ่ายเลยจ้ะ บางทีก็ต้องทำเอง ดูจ้ะ ชุดเดินป่าก็จะประมาณนี้จ้ะ มีรองเท้าเดินป่า ชุดเดินป่า ดูวิวข้างหลังมันจ้ะทุกคน สวยจ้ะ บรรยากาศร่มรื่นจ้ะ ลงมอก็จิมีแรงนิดนึงจ้ะ แต่ถ้าขึ้นมอ <laughs> ขึ้นเนินนะจ้ะ หอบ หอบแผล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 บจ้ะ กว่าจะขึ้นถึงนะจ๊ะเนาะ พอลงแล้วโอ้ยยิ้มแป้นเลยจ้ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ลงอีกแล้ว <laughs> ดูนี่จ้ะ ดูนี่จ้ะทุกคน ก็จะมีแยกเนาะจ้ะ มีบอกว่าแยกไปไหนไปไหนเนาะจ้ะเนาะ ใครอยากเดินไปทางไหนก็ดูลูกศรนี่จ้ะเนาะ เขาก็จะมีบอกแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เปลี่ยนให้ลูกสาวสะพายเป้แล้วจ้ะ เปลี่ยนกันสะพายจ้ะ ขึ้นมอขึ้นโนนแล้วไม่ไหว ให้เขาสะพาย ทุกคนเห็นไหม ตอนนี้อยู่ที่ 7 กิโล 7 กิโล อยู่ที่ 2 ชั่วโมงแล้วจ้ะเนาะ ขอพักแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ วิวจ้ะ นั่งชมวิวตรงนี้ <laughs> นั่งพักแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้ ดูป่าข้างหลัง ป่าเยอรมันก็จะงี้แหละจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ก็จะคล้ายๆกันทุกที่เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ไปกันไปเดิน เปลี่ยนที่กันไปเดินเนาะจ้ะเนาะ เหนื่อย 7 กิโลแล้วจ้ะ นั่งพักแป๊บหนึ่ง พักสองรอบแล้ววันนี้ ไปแล้วจ้ะ ไปต่อ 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 ทุกคน นี่จ้ะทุกคน พอพรเดินเขาก็จะเดินต่อเนาะจ้ะเนาะ พรนั่งพรก็จะหยุดเวลาไว้ และอีกไกลเลยจ้ะ กว่าจะถึงรถเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคน ป่าเยอรมันเนาะจ้ะ ทางเดินเขาก็จะอย่างนี้แหละจ้ะเนาะ ก็จะมีแยกซ้ายแยกขวาแยกหน้าแยกหลังเนาะจ้ะเนาะ ในป่าเขาก็จะทำทางเดินแบบนี้ ก็แล้วแต่เนาะจ้ะ บางครั้ง บางไอ้นี่ก็จะเป็นทางหน่อยๆนะจ๊ะ โอเคจ้ะทุกคน พรจะออกจากป่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเห็นเขาข้างหลังพรไหม พรลงจากลูกนู้น พรก็มาเดินขึ้นลูกนี้เนาะจ้ะ โอ้ย ขึ้นแล้วก็เหนื่อยอีกแล้วจ้ะ เดินมาขึ้นรถ ลงขึ้นลงเขาขึ้นเขา เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เดินป่าเดินเขาเนาะจ้ะเนาะ พรหวังว่า ทุกคน จะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเนาะจ้ะเนาะ ดูทุกคน สวยจ้ะ เดินถึงรถแล้วจ้ะทุกคน โอเคนะจ๊ะเนาะ ถ้าใครชอบ คลิปนี้พรก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะ